ตอนนี้นะคะเรามีท่านผู้บริหารการตลาดนะคะ ที่จะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์นะคะ Manager แผน Twin Network นะคะ จะมาพูดกับทุกท่านในหัวข้อ โอกาสที่ไขว่คว้าจึงนำพาสู่ความสำเร็จนะคะ ขอเชิญทุกท่านพบกับคุณธนัทนิชาวงศ์ชัยค่ะ
ชะตากรรมไม่ได้ลิขิตชะตาชีวิตชะตาชีวิตกำหนดได้ด้วยสองมือเราสวัสดีค่ะ เรียนท่านประธานท่านดร.สมชายหาชิรินหาท่านคณะผู้บริหาร MDP และแขกผู้เกียรติทุกท่านดิฉันธนัญณิชาวงศ์ชัยผู้แนะนำให้เข้าสู่ธุรกิจอันยิ่งใหญ่นี้เอ็มรพิศลามูลน้อยอยู่ภายใต้สายงาน President สมศักดิ์ระดาสายแก้วค่ะ อดีตดิฉันเป็นแม่ค้าขายส้มตำตำขายอยู่ตามตลาดนัดตำขายอยู่ตามถนนคนเดินดิฉันตำขายมาเป็น10 ปีตำขายจนแขนใหญ่ไปข้างหนึ่งค่ะก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตครอบครัวดิฉันให้ดีขึ้นได้แต่ดิฉันเป็นคนมองหาโอกาสให้กับตัวเองอยู่เสมอจนได้เจอโอกาสจากผู้หญิงคนหนึ่งค่ะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเขาถามดิฉันว่าพี่อยากมีรายได้เสริมไหมดิฉันก็พูดทีเล่นทีจริงค่ะเพราะคนไม่รู้จักกันมาก่อนดิฉันบอกเขาไปว่าถ้ามันมีได้ดิฉันขอแค่เดือน 4,000 ถึง 5,000 บาทดิฉันก็พอใจแล้วแล้วเขาก็นัดดิฉันว่าพรุ่งนี้ 9 โมงเขาจะมารับดิฉันไปดูที่สาขาจังหวัดเชียงราย พอถึงพรุ่งนี้ดิฉันไปรอเขาค่ะรอไปรอจนถึง 10 โมงเขาก็ไม่มารับและฉันก็โทรกลับไปหาเขาเขาบอกว่ายังไงทุกท่านรู้ไหมคะเขาบอกดิฉันว่าลืมค่ะ ถ้าเป็นทุกท่านทุกท่านจะรอไหมคะ ค่ะแล้วเขาบอกว่าลืมแล้วก็ให้ฉันรออีกครึ่งชั่วโมงค่ะดิฉันรอค่ะรอจนเขามารับฉันไปดูที่สาขานะคะก้าวแรกที่ฉันเดินเข้าไปที่สาขาจังหวัดเชียงรายดิฉันเห็นสินค้าเป็นสินค้าท้องตลาดค่ะเป็นมาม่าปลากระป๋องผงชูรสรสดีซึ่งสินค้าเหล่านี้เป็นสินค้าที่ฉันซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้วเขาบอกว่าเพียงแค่พี่เปลี่ยนที่ซื้อพี่ก็จะมีรายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่ง แล้วเขาก็พาฉันไปฟังแผนการตลาดของบริษัทแผนการตลาดบอกว่าที่นี่จ่ายให้ทุกวันวันละ1,000 ถึง 15,000 บาทดิฉันฟังจบหมดแล้วดิฉันไม่เชื่อค่ะดิฉันบอกว่ามันไม่มีบริษัทไหนหรอกจ่ายให้ทุกวันขณะดิฉันขายส้มตำตำเจ้าแขนใหญ่ไปข้างหนึ่งยังไม่ได้เลยวันละ1,000 ถึง 15,000 บาทแต่เขาบอกฉันว่าถ้าพี่ไม่เชื่อพี่ต้องทดสอบถ้าพี่ไม่ทดสอบพี่ก็จะเสียโอกาสดีๆไปแล้วฉันก็ถามเขาว่าแล้วจะให้ฉันทดสอบแบบไหนล่ะเขาบอกฉันว่าพี่ต้องซื้อยาสมุนไพรจีน3ชุดแล้วพรุ่งนี้พี่ก็จะรู้ว่าบริษัทจ่ายโบนัสให้ 1,000 บาทจริงไหม แล้วฉันก็ถามเขาว่าแล้ว3ชุดเนี้ยมันจะต้องใช้เงินซื้อเท่าไหร่แต่เขาบอกฉันว่าใช้เงินแค่ 20,000 กับ 100แต่ทุกท่านเชื่อไหมคะดิฉันมีเงินอยู่ในกระเป๋าแค่200 บาทถ้าเป็นทุกท่านทุกท่านจะทำไหมคะ นั่นสิคะแต่ดิฉันตัดสินใจทำค่ะตัดสินใจทำโดยที่ไม่โทรถามใครเลยสักคนค่ะ เพราะดิฉัน เชื่อว่าถ้า3 ปีที่แล้วดิฉันโทรถามคนที่บ้านวันนี้จะไม่มีฉันยืนอยู่บนเวทีอันทรงเกียรตินี้แน่นอนเพราะคนที่บ้านดิฉันเขาจะหวังดีกับดิฉันเขาจะบอกว่ามันไม่มีธุรกิจไหนหรอกที่จ่ายให้เธอทุกวันวันละ1,000 ถึง 15,000 บาทมันไม่มีหรอกเขาจะบอกฉันอย่างนี้ดิฉันเลยตัดสินใจไม่ต้องโทรถามค่ะตัดสินใจด้วยตัวเองตัดสินใจด้วยการกู้ค่ะเพราะที่ผ่านมาดิฉันคิดว่าดิฉันยังกู้มาซื้อนั่นกู้มาซื้อนี่ซื้อโทรศัพท์มือถือให้ลูกเครื่องเป็นหมื่นสองหมื่นแล้วทำไมดิฉันซื้อให้ได้ดิฉันคิดแบบนี้ค่ะดิฉันคิดแบบนี้แล้วขอคิดว่าขอตัดสินใจครั้งนี้ขอตัดสินใจกู้เป็นครั้งสุดท้ายค่ะกู้มาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงครอบครัวชีวิตให้ดีขึ้น กู้มาเพื่อจะพิสูจน์ว่าบริษัทจ่ายให้ฉัน 1,000 บาทจริงไหมถ้าจ่ายให้จริงดิฉันจะทำมันสุดชีวิตดิฉันคิดไว้อย่างนี้พอถึงพรุ่งนี้ดิฉันเข้าไปเช็คชื่อในระบบชื่อดิฉันบอกว่าคุณได้รับโบนัส 1,000 บาทโดยจ่ายผ่านธนาคารกรุงเทพจึงทำให้ฉันมั่นใจค่ะพาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ที่สาขา ไปเรียนรู้ระบบ ไปเรียนรู้เครื่องมือ ไปเรียนรู้ว่า JC มันคืออะไร เรียนรู้วันละพันถึง 15,000 ได้ยังไง ดิฉันเรียนรู้จนสามารถขยายและแนะนำคนได้ ข้างซ้ายดิฉันเป็นแม่ค้าขายเคฟข้างขวาดิฉันเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยว ดิฉันทำแบบไหนก็ให้ทีมงานทำแบบนั้น จากที่ดิฉันอยากมีรายได้เป็นรายเดือน เดือนละ 4,000 ถึง 5,000 บาท แต่มันไม่ใช่ ที่นี่จ่ายให้ฉันทุกวัน วันละ 4,000 5,000 วันละหมื่น 20,000 จึงทำให้ฉันมั่นใจ แล้วทำมุ่งมั่นทำ JC อย่างเป็นอาชีพ ส่งผลให้ฉันใช้ระยะเวลาแค่1 ปี ก็สามารถประสบความสำเร็จ ขึ้นตำแหน่งเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดในแผนรายวันได้ แล้วที่อดีตที่ผ่านมาดิฉันขับรถ แต่ไม่ใช่ขับรถกระบะ ไม่ใช่ขับรถเก๋งนะคะ ดิฉันขับรถเข็นค่ะ ขับรถเข็นขายส้มตำค่ะ แต่พอมาอยู่ที่นี่ดิฉันมีรายได้ ดิฉันสามารถซื้อรถเก๋งป้ายแดงได้ ที่ได้จากจอยแอนคอยค่ะ จากที่ฉันเป็นแม่ค้าเคยคิดอยู่เสมอว่า ดิฉันคงไม่มีวาสนา นั่งเครื่องบินไปท่องเที่ยวต่างประเทศ แต่ที่นี่ทำฝันของฉันให้เป็นจริงได้ ดิฉันสามารถนั่งเครื่องบินไปท่องเที่ยวหลากหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นฮ่องกง มาเก๊า กัมพูชา บาหลี กินหรูอยู่สบาย นอนพักโรงแรม 5 ดาวอย่างดี โดยที่ไม่ได้เสียตังค์สักบาท นี่แหละค่ะ เพียงแค่ดิฉันเปลี่ยนความคิด ชีวิตเปลี่ยนจริง ๆ และด้วยท่านประธานไม่เคยหยุดคิดค้นพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีระบบเครื่องมือต่างๆ ที่ทันสมัย จึงทำให้ฉันอยากไปเรียนรู้กับท่านประธาน แต่โชคดีมากๆที่ท่านประธาน เปิดคอร์สการเรียนการสอน เพียงแค่ให้เราแนะนำซ้าย3คน ขวา3คนก็สามารถไปเรียนกับท่านประธานได้ ดิฉันได้มีโอกาสผ่านโปรไปเรียนกับท่านประธาน ดิฉันได้เรียนรู้เทคนิควิธีการเรียนรู้เครื่องมือ เรียนรู้ระบบและที่สำคัญ ดิฉันจดจำคำพูดของท่านประธาน ท่านประธานบอกว่าถ้าคุณอยากมีรายได้ที่มั่นคงและยั่งยืน คุณต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้นำ สร้างทีมสร้างองค์กร ในทีมงานให้ได้ ดิฉันกลับมาพัฒนาตัวเอง จากที่เป็นคนขี้อาย จับไมค์แล้วสั่นเพราะดิฉันไม่ถนัดค่ะ ดิฉันถนัดแต่ชาโคกค่ะ ดิฉันฝึกฝนพัฒนาตัวเอง จนเป็นคนที่กล้าคิด กล้าทำกล้าแสดงออกและกล้าตัดสินใจ สามารถสร้างทีม สร้างระบบ สร้างผู้นำในองค์กรได้ และมีคอร์สการเรียนการสอนเป็นของตัวเอง บวกกับเครื่องมือของบริษัท ดิฉันใช้สาขาเป็นระบบกลางให้ทีมงาน พาคนใหม่เข้ามาฟังข้อมูลดีๆของบริษัททุกๆอาทิตย์ โดยอาทิตย์หนึ่งใช้เวลาอยู่ 3 วัน แล้วตอนเย็นดิฉันก็วางแผนกับทีมงาน จัด house meeting ในแต่ละหมู่บ้าน ดิฉันแบบทำแบบนี้ทำบ่อยๆทำซ้ำๆส่งผลให้ฉันใช้ระยะเวลาแค่ 3 ปี ก็สามารถประสบความสำเร็จขึ้นตำแหน่งเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาด ในแผนรายเดือนได้อีกหนึ่งตำแหน่ง พร้อมกับให้รางวัลชีวิตกับตัวเอง ด้วยการซื้อเครื่องประดับ และรถยนต์ป้ายแดงเพิ่มอีกหนึ่งคัน ที่ได้จาก Joy and Coin ค่ะ เป้าหมายต่อไปของฉัน ดิฉันจะต้องเป็น Super President ในแผน Twin Network ได้แน่นอนค่ะ วันนี้ทุกท่านที่อยู่ในฮอแห่งนี้ ได้เจอโอกาสที่ดี บริษัทดี ระบบดี เพียงแค่ทุกท่านตัดสินใจและลงมือทำขณะดิฉันเป็นคนไม่เก่ง การศึกษาไม่สูง ประสบการณ์ก็ไม่มี แต่ดิฉันมีความเชื่อมั่นบริษัท ฝึกฝน พัฒนาตัวเองกับเป้าหมายที่ชัดเจน ถ้าคนไม่เก่งอย่างดิฉัน สามารถประสบความสำเร็จได้ ทุกท่านก็ต้องทำได้ใช่ไหมคะ ถ้าทำได้แล้วเราไปพบกันบนเวทีอันทรงเกียรติกับตำแหน่ง MDP Twin Network ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ คุณธนัทนิชาวงศ์ชัยค่ะ